บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวก ถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสตเจ้า ผู้นั้นก็เป็นสิ่งสร้างใหม่ สภาพเก่าผ่านพ้นไป สภาพใหม่เกิดขึ้นแล้ว ทุกสิ่งมาจากพระเจ้า พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระองค์ เดชะพระคริสตเจ้า ทรงมอบภารกิจการคืนดีนี้ให้กับเรา กล่าวคือ พระเจ้าทรงทำให้โลกคืนดีกับพระองค์ในองค์พระคริสตเจ้า พระองค์มิได้ทรงเอาผิดกับมนุษย์ แต่ทรงมอบให้เราประกาศสารแห่งการคืนดีนี้ ดังนั้นเราจึงเป็นทูตแทนพระคริสตเจ้า ประหนึ่งว่า พระเจ้าทรงใช้เราให้เชิญชวนท่านทั้งหลาย เราจึงขอร้องแทนพระคริสตเจ้าว่า จงยอมคืนดีกับพระเจ้าเถิด เพราะเห็นแก่เรา พระเจ้าทรงทำให้องค์พระองค์ผู้ไม่รู้จักบาป เป็นผู้รับบาป เพื่อว่าในพระองค์เราจะได้กลายเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า